เรามาชมหลวงปู่ทวด เนื้อทองเหลืองกันครับผม ด้านหลังครับก็จะมีตัวเลขไทย ศูนย์ห้า เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันครับผม หลวงปู่ทวดองค์นี้ เป็นพระหล่อครับผม นี่ครับพระหล่อเราดูธรรมชาติของพระหล่อครับ จะมีหลุม หลุมนี้เกิดจาก เม็ดกรวดเม็ดดิน ที่เวลาเขาหล่อ แล้วมีเม็ดกรวดเม็ดดินติดอยู่ในบล็อก พอเวลาเขาหล่อแล้ว ก็จะเกิดเป็นหลุมเป็นบ่อครับนี่คือธรรมชาติของพระหล่อครับ นี่ครับรอยหลุมรอยบ่อ ก็จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วองค์พระเนาะครับเนาะ พระหล่อนอกจากจะมีหลุมมีบ่อแล้วก็จะมีเนื้อเกินครับผม นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นตุ่มๆขึ้นมานี่ครับ นี่คือเนื้อเกินครับผม แล้วตรงบริเวณหางตาขาวๆนี่ครับเห็นไหม นี่ก็จะมีเม็ดกรวดฝังอยู่ครับผม ผิวพระครับเห็นไหมครับ จะเป็นหลุมๆเป็น ตุ่มๆเล็กๆเล็กๆนี่ครับ นี่คือธรรมชาติของเนื้อพระเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยในขอบข้างก็จะมี เหมือนกันครับ ธรรมชาติของ เนื้อพระครับผม พระองค์นี้ หล่อได้สวยมากครับผม ลูกกระตาติดคมชัด ปาก จมูกอย่างเงี้ยครับติดคมชัดทุกอย่างเลยครับองค์นี้ เราเห็นนี่ไหมครับ เนี่ยเป็นแท่งนูนขึ้นมาเลยครับผม หล่อได้คมชัดมากครับองค์นี้ นี่ครับข้างทั้งสองด้านนะครับเนาะ สวยมากเลยครับองค์นี้ นี่ครับการดูพระก็ดูความแห้งครับผม เห็นไหมครับพระองค์นี้จะมีความแห้ง พระจะไม่เปียกไม่ชื้นนะครับเนาะพระปีศูนย์ห้าก็ผ่านมาแล้ว หกสิบกว่าปีเนาะครับเนาะ นี่ครับ แม้แต่กระทั่งกลีบบัว ก็มีความคมสวยงามเนาะครับเนาะ พระเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นพระหล่อ ก็นี่ครับ พระหล่อทุกองค์จะต้องมีรอยตะไบครับผม นี่ครับ จะต้องมีรอยตะไบ รอยตะไบจะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนะ ถ้ารอยตะไบเก่าๆนี่ครับเขาจะไม่มีความคมใน ในร่องรอยของตะไบ นี่ครับถ้าเราดูพระหล่อก็พยายามดูรอยตะไบเข้าไว้ครับผม รอยตะไบจะต้องไม่คม จะต้องเป็นแนวเดียวกันครับผม เพราะว่าเวลาตะไบเขาตะไบครั้งเดียวครับ นี่ครับ รอยตะไบครับเขาจะเป็นแนวเดียวกันเขาจะตะไบครั้งเดียว ตะไบจะไปทางเดียวกันและในตะไบในร่องตะไบเห็นไหมครับ ในร่องของตัวเลขเห็นไหมครับ จะมีคราบ น้ำยา เพราะว่า เวลาเขาหล่อพระเสร็จเขาก็จะมาทาน้ำยาเพื่อรักษาเนื้อพระ เห็นไหมครับ แม้แต่กระทั่งในตัวเลขกลมๆเนี่ยก็ยังมี เนื้อเกิน นี่ครับพระก็จะมีความแห้งมีความเป็นธรรมชาติ นี่ครับเราก็พยายามมองดูความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระเนาะครับเนาะ หลวงปู่ทวดองค์นี้ก็จัดว่าเป็นพระที่มีความสวยงาม สภาพก็ยังเดิมๆอยู่ครับ นี่ครับผมมีโอกาสก็ มาทำคลิปแบ่งกันดูแบ่งกันชมเนาะครับเนาะ ก็ผ่านไปครับผมหลวงปู่ทวดอีกหนึ่งองค์สวยๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ผมก็จะทำคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันอีก เรื่อยๆ ก็ขอบพระคุณที่รับชมคลิปครับผม